คัมภีร์ผู้นำผู้นำที่ดีต้องมีสี่ครองนะครับ คือหนึ่งครองตน ครองตนก็ด้วยความกล้า กล้าทำดีให้ดู กล้าดำรงชีวิตอยู่ให้เห็น เย็นให้สัมผัส แล้วก็กล้าที่จะกระจัดความเห็นแก่ตัว กล้าที่จะไม่ทำชั่วทั้งหลายทั้งมวลนะครับ สองครองคน ครองคนก็ด้วยความรู้ คือรู้จักจริตนิสัยของคนทำงานหรือลูกน้อง ถือคติว่ามีเรือดีพายดีไว้ขี่ข้าม ไม่เอาเรือรั่วน้ำมาข้ามขี่ ต้องเอาคนชำนาญงานดี ไม่เอาคนผีผีมาทำงาน ประการที่สามครองงาน ครองงานก็ด้วยความเสียสละ ทุ่มเท จริงจัง จริงใจ ไม่ตระหนี่ทีเหนียวนะครับ และสี่ครองความสำเร็จ ก็ด้วยความเป็นผู้นำต้นแบบ ผู้นำต้นแบบ หลวงพ่อพุทธทาสได้สอนไว้นะครับ ต้องมีธรรมะสี่ประการ สุทธิ ปัญญา เมตตา แล้วก็ขันติ ผู้นำต้นแบบต้องมีสุทธิ คือเป็นผู้ที่บริสุทธิ์สะอาด ประพฤติสุจริต ไม่ประพฤติทุจริต ไม่คดโกงนะครับ ผู้นำต้นแบบต้องมีปัญญา คือต้องเป็นผู้ที่ฉลาด ไม่โง่ ถือคติว่าโง่ไม่เป็นเป็นใหญ่ยาก แต่ถ้าโง่มากๆก็ยากจะเป็นใหญ่ สมเด็จพระมหาวีระวงศ์อ้วนติโสก็ได้สอนไว้นะครับ โง่ไม่เป็นเป็นใหญ่ยากฝากให้คิด ทางชีวิตจะรุ่งโรจน์โสติผล ต้องรู้โง่รู้ฉลาดปราดเปรื่องตน โง่สิบหนดีกว่าเบ่งเก่งเดียวเดียว ประการต่อมาผู้นำต้นแบบต้องมีเมตตา คือเป็นผู้ที่มีน้ำใจไมตรี ถือคติว่าเป็นผู้นำให้ดีต้องมีหลัก มิใช่รักหลงไหลคนใกล้กว่า ทุกคนในปกครองต้องเมตตา มิใช่ว่าใครบ้าใบ้สิ้นใยดี และก็ต้องไม่ลืมว่าการเป็นผู้นำนั้น นั่งอยู่บนหัวคนจะป่นปี้ ใช่เก้าอี้นั่งเล่นไม่เป็นผล หากจะนั่งต้องนั่งในหัวใจคน จักเป็นมนต์เสน่หาบารมี ผู้นำจึงต้องมีเมตตา สุดท้าย ผู้นำต้นแบบต้องมีขันติ คือเป็นผู้ที่มีความอดทน อดได้ทนได้ แล้วก็ดีได้ นี่คือผู้นำ